ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ กับผมนายจรูน้อยแก้วนะครับ โรงเรียนวัดยายร่ม สำนักงานเขตจอมทองนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในหัวข้อการติดตั้งเมนูภาษาไทยนะครับของ Microsoft Office สามร้อยหกสิบห้า นะครับสำหรับโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งก็มีเพื่อนครูนะครับ หลายท่านนะครับได้ ขอวิธีการติดตั้งมานะครับ เพราะว่าติดตั้งกับเครื่องของครูได้ แต่ว่ามีปัญหากับเครื่องนักเรียนนะครับ วันนี้ก็เลยจะมานำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็ไปนะครับ ไป ดาวน์โหลดนะครับตัว Language Pack ภาษาไทยนะครับในเว็บของ Microsoft ก่อนนะครับ ก็เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ ข้อความค้นหานะครับว่า Office นะครับ สามหกห้า Thai Language Pack นะครับ อ่าพอ search เสร็จปุ๊บก็จะเจอเว็บนะครับของ Microsoft นะครับ ก็ Language Accessory Pack สำหรับ Microsoft สามหกห้า นะครับ ก็คลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ คลิกเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ที่หน้าจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็ให้มาเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะ default อยู่ที่ตัว Office สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า Office สามหกห้า Subscription Subscription อยู่แล้วนะครับ ก็เลือกภาษาที่เราต้องการใช้ก็คือภาษาไทยนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยเสร็จนะครับ ก็จะพบว่าภาษาที่เราต้องการคือภาษาไทยนะครับ ที เอช ที เอช นะครับ เป็นภาษาไทยแบบเต็มนะครับ ซึ่งก็จะมี สอง เวอร์ชันด้วยกันก็คือสำหรับระบบปฏิบัติการ สามสิบสอง บิตตัวนี้นะครับ แล้วก็ระบบปฏิบัติการ หกสิบสี่ บิตนะครับ ซึ่งเป็นของ ห้องคอมใหม่นะครับ ของโรงเรียนสังกัดกทมนะครับ เราคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ คลิกดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วก็ให้รอข้างบนนี้นะครับ อย่างเครื่องของผมเนี่ยเคยมีการดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับไฟล์ที่ได้ก็จะเป็น Office Setup นะครับ .exe นะครับ อันนี้เคยดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะครับ ก็เลยมีวงเล็บหนึ่งต่อท้ายให้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป rename นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น Office Setup exe เฉยๆนะครับ ซึ่งนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี้ย เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิปนะครับ ไปคลิกดูได้นะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยนะครับ เราเปิดโฟลเดอร์นะครับ ปกติจะอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมดาวน์โหลดตัวนี้มานั่นแหละครับ ตัวเดียวกันนะครับ ผมก็จะ ลบทิ้งสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนนะครับ หรือคุณครูดาวน์โหลดถ้าซ้ำมาคุณครูก็ rename นะครับ เป็นไฟล์ office setup exe แบบนี้นะครับ ก่อนใช้งานเราก็จะ ส่งไฟล์ติดตั้งเนี่ยไปไว้ที่เครื่องเด็กนักเรียนก่อนนะครับ ก่อนที่จะทำการติดตั้งภาษาไทยลงไปนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้เราจะมา นำไฟล์นะครับ ติดตั้งภาษาไทยเนี่ยลงไปที่ ตัวเครื่องนักเรียนนะครับ โดยใช้โปรแกรมควบคุมห้องเรียนนะครับ ก็คือตัว Veyon Master นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับจะ connect กับเครื่องทุกเครื่องแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะ ส่งไฟล์ไปยังเครื่องของเด็กนักเรียนก่อน ก่อนที่เราจะสั่ง run นะครับ setup ทีละเครื่องนะครับ โดยใช้เมนูการถ่ายโอนไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่เราจะ ติดตั้งนะครับ office setup dot exe นะครับ กด Open ครับ คราวนี้การถ่ายโอนเนี่ย มีด้วยกันประมาณ สาม แบบคือนะครับ แบบแรกเนี่ยโอนไฟล์ไปเท่านั้นนะครับ ไปยังเครื่องเด็กเท่านั้นอยู่จะอยู่ในโฟลเดอร์ user student นะครับ อันที่ สอง ถ่ายโอนไปแล้วเปิดด้วยโปรแกรมที่เกี่ยวข้องเลย เช่นถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นไฟล์ dot exe เนี่ยก็จะสามารถรันขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็อันที่ สาม นะครับ ถ่ายโอนไฟล์แล้วก็เปิดโฟลเดอร์ปลายทางที่เรา Copy ไฟล์ไปไปไปทิ้งไว้ให้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผมเคย Copy ไฟล์ไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ คราวนี้ผมจะ ติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือถ้ามันมีไฟล์ชื่อเดียวกันเนี่ยให้บันทึกทับไปเลยนะครับ แล้วก็เลือกนะครับตัวเลือกตัวที่ สาม ตัวนี้นะครับ ถ่ายโอนและเปิดโฟลเดอร์ปลายทางนะครับ เพื่อที่จะรันโปรแกรมในโอกาสต่อไป เพราะว่าเครื่องเด็กนักเรียนเนี่ยจะต้องใช้สิทธิ์แอดมินนะครับในการติดตั้งนะครับ เราจึงใช้ ตัวเลือกนี้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ถ่ายโอนและเปิดโฟลเดอร์ปลายทางนะครับ กดเริ่มเลยครับ นะครับ ตัวเครื่องครูนะครับก็จะส่งไฟล์นะครับ office setup dot exe เนี่ยไปยังเครื่องเด็กนักเรียนนะครับ ถ้าไม่เราไม่ได้คลิกเลือกที่เครื่องใดเนี่ยหมายถึงส่งไปยังทุกๆ เครื่องนะครับ อ่าโอเค อันนี้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อเราเลือกใช้เลือกตัวเลือกว่าเปิดโฟลเดอร์ปลายทางด้วยเนี่ยนะครับ เรากด close ดูนะครับ ที่เครื่องของเด็กนักเรียนเนี่ยก็จะเปิดโฟลเดอร์ปลายทางเอาไว้ให้เลยนะครับ อันนี้เราลองไปสักหนึ่งเครื่องแล้วกันนะครับ สมมติเครื่องที่หนึ่งนะครับ อ่านะครับ จะเจอโฟลเดอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งโฟลเดอร์นะครับ student เนี่ยปกติก็คือถ้าเราปิดไปนะ มันก็คือโฟลเดอร์ที่อยู่หน้าจอของเด็กนักเรียนนั่นเองนะครับ เปิดโฟลเดอร์ขึ้นมานะครับ ก็จะเจอไฟล์ที่เราส่งมานะคราวนี้ ถ้าบางเครื่องเนี่ยไม่ได้เซตให้มันแสดงนามสกุลเอาไว้นะครับ ก็สามารถที่จะเซตได้ที่เมนู View นะครับ แล้วก็ โทษนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายเต็มจอนิดนึงนะครับ ที่เมนู View ตรงนี้นะครับ จุด สาม จุดนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Option นะครับ แล้วก็มาเลือกตรงคำว่า View นะครับ เลือกคำว่า View แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ ให้มันโชว์นามสกุลของไฟล์ที่เราที่เราใช้งานนะครับนะครับ Hide Extension for Function ติ๊กออกนะครับ ติ๊กออกนะครับ แล้วก็กด apply แล้วก็โอเคนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เราก็จะเห็นแล้วว่ามันโชว์นามสกุลและเป็นไฟล์ office setup dot exe นะครับ เวลาใช้งานนะครับ เราก็นี่คือที่เครื่องเด็กเนาะ ที่เครื่องเด็กเครื่องนี้ชื่อว่าเครื่อง student นะครับ เป็น student ศูนย์หนึ่ง นะครับ เครื่องที่ หนึ่ง นะครับ โอเค เราก็จะมาทำการติดตั้งนะครับ ตัวภาษาไทยกันนะครับ โดยการคลิกขวานะครับที่ office setup dot exe แล้วก็ต้องรันด้วยสิทธิ์ admin นะครับ run as administrator นะครับ พอรันเสร็จแล้วเครื่องก็จะถามรหัสผ่านของแอดมินนะครับ ซึ่งรหัสปกติที่เราใช้อยู่นะครับก็มีหลายท่านสับสน ผมเองก็บางครั้งก็สับสนนะครับ รหัสผ่านสำหรับติดตั้งโปรแกรมลงเครื่องนะครับ ก็คือ user เป็น administrator นะครับ แล้วก็รหัสผ่านเป็นคำว่า school นะครับ S ตัวใหญ่นะครับ C H ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ at sign ตรงนี้จะเป็น ตรงนี้จะเป็นเลขศูนย์นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ตัว O นะครับ ตรงนี้จะเป็นเลขเลขศูนย์นะครับ เป็นเลขศูนย์นะครับ แล้วก็เป็น L ตัวเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะลอง copy ก่อนนะครับว่า copy แล้ว ใช้ได้เอาไปวางได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผม copy มาแล้วผมกด Ctrl V นะครับ วางนะครับรหัสผ่านตรงนี้จะ copy ไม่ได้ก็ให้พิมพ์เอานะครับ เริ่มด้วย S ตัวใหญ่นะครับ C H ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ at sign แล้วก็เลขศูนย์นะครับ แล้วก็ L นะครับ แล้วก็เช็คคลิกตรงลูกตานี้นะครับ เช็คนิดนึงว่าเออถูกต้องไหมนะครับ พอถูกต้องแล้วก็กด yes นะครับ ถ้ารหัสผ่านถูกต้องนะครับ ซอฟต์แวร์ของ Microsoft ก็กำลังเตรียมความพร้อมสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมีหน้าต่าง pop up ขึ้นมาว่ากำลังดาวน์โหลดนะครับโปรดเชื่อมต่อนะครับอินเทอร์เน็ตนะครับ ขณะที่กำลังดาวน์โหลดตัว Thai Language Pack นะครับ ก็จะดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ดาวน์โหลดเสร็จก็จะติดตั้งเองเลยใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีต่อเครื่องนะครับ นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตนะครับอ สอนการใช้งานนะครับตัว Veyon อีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่เนี่ยผม ใช้วิธีการนะครับ double click นะครับ แล้วก็ มายังเครื่องเด็กได้เลยนะครับ มายังเครื่องเด็กได้เลยนะครับ ก็คราวนี้ปกติเนี่ยมันใช้วิธีการคลิก ใช้วิธีการคลิกขวา แล้วก็ต้องมาเลือกควบคุมระยะไกลทีละเครื่องนะครับ ซึ่ง อันนี้อยู่ที่การตั้งค่าของตัวโปรแกรม Veyon นะครับ ในระหว่างรอนี้นะครับ ก็เลย นะครับสอนการติดตั้งค่ากันนิดหนึ่งนะครับ ให้นะครับคุณครูนะครับไปตั้งค่าโดยการคลิกตรงความช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Veyon นะครับ Configurator นะครับอ่า นะครับ Veyon Configurator จะเจอตัวนี้นะครับ Veyon Configurator นะครับคุณครูคลิกเลยนะครับ โปรแกรมก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ไม่นานนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แล้วคุณครูก็มาเลือกตรงคำว่า ตรงนี้เลยนะครับ Service ขออนุญาตขยายเต็มจอแป๊บหนึ่งนะครับ ทั่วไปนะครับ มาที่ทั่วไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า Access Control อ่าอยู่ตรงนี้นี่เองครับ Behavior ครับ มาที่ Master นะครับ มาที่ Behavior นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ การ double click นะครับ การ double click แล้วให้ทำอะไรนะครับ ปกติเนี่ย ถ้าเกิดเครื่องทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นการมองระยะไกลแบบนี้ก็คือมอนิเตอร์ได้เฉยๆนะครับ เข้าไปคลิกเมาส์ไม่ได้นะครับ ถ้าเราจะสะดวกเพื่อไปติดตั้งโปรแกรมเราเลือกตัวเลือกเป็นควบคุมระยะไกลตัวนี้นะครับ แล้วก็กด apply นะครับข้างล่างนะครับ แล้วก็กด yes นะครับ อ่า service ก็จะ stop แล้วก็ run ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวตั้งค่าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มาตรงมา run Veyon ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มา run Veyon ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะใช้งานได้นะครับ ก็สามารถ double click ได้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จน่าจะไม่เกิน ห้า นาทีนะครับ เราก็คลิกปิดไปนะครับ คราวนี้เราก็ไปทดสอบนะครับว่าเวลาเปลี่ยนภาษานะครับ จะเป็น Word Excel หรือ PowerPoint ก็ได้นะครับ ส่วนมากเราจะลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่สังเกตตรงข้างบนนะครับ จะมีรหัสที่เราลงทะเบียนเอาไว้ เราเปิดใช้งานนะครับ ซึ่งปกติของเดิมเนี่ยจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ให้มาที่ตรงคำว่าไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่คำว่า Option นะครับ จะมีคำสั่งโผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกคำว่า language นะครับตัวนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะมีแค่ English เฉยๆนะครับ เมื่อเราติดตั้งชุดภาษาไทยเข้าไปแล้ว ก็จะมีคำว่าไทยเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เราเลือกข้างบนนะครับ ก็คือในส่วนที่ display เป็นเมนูต่างๆนะครับ ก็คือเลือกมาไทยก่อน แล้วก็เลือกคำว่า set as preferred นะครับ ก็คือตั้งเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ด้วยเป็นเมนูภาษาไทยนะครับ ถ้าเราอยากสลับกลับมาเป็นภาษาอังกฤษเราก็มาเลือกภาษาอังกฤษใหม่นะครับ โอเค ข้างบนนี่คือตัวแสดงนะครับ หน้าจอเมนูต่างๆ ส่วนข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยก็จะมีการติดตั้งมาด้วยแล้วก็คือเรื่องการตรวจสอบคำสะกดนะครับ หรือว่า proofing tool นะครับ ซึ่งจะติดตั้งมาด้วยเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ใช้ตัวบนตัวเดียวนะครับ อพอเสร็จตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คลิกโอเคนะครับปรากฏมันก็จะบอกว่าภาษาที่เราชุดภาษาที่เราเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะต้องปิดซอฟต์แวร์ก่อนแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ถึงจะทำงานนะครับ ถึงจะ take effect นะครับ เราก็กากบาทปิดนะครับ แล้วเราก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว PowerPoint นะครับ ขึ้นเป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยพร้อมใช้งานอ่ะลองไปดูตัวอื่นสิครับ Excel ก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต้องไปดู Microsoft Word นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวซอฟต์แวร์ที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับอ่าเราก็จะได้นะครับ เป็นเมนูภาษาไทยเรียบร้อยแล้วครับอ่าไม่ยากใช่ไหมครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ ที่เหลือก็คือเครื่องที่ หนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมและเป็นภาษาไทยแล้ว ต่อไปครับเราก็ไปทำเครื่องที่ สอง ต่อนะครับ รีโมทไปเรื่อยๆนะครับ ไปทำเครื่องนะครับ คุณครูก็นั่งอยู่ที่เครื่องคุณครูครับ ไม่ต้องเดินไปนะครับ ก็เปิดเครื่องเข้ามาให้พร้อม แล้วก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็สำหรับการติดตั้งภาษาไทยนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็ค่อยๆฝึกทำนะครับ ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เผื่อว่ามีเพื่อนครูเนี่ยสงสัยเรื่องใด เพราะถ้าผมมีเวลาผมก็จะทำคลิปนะครับ เอามาช่วยอธิบายนะครับในบางเรื่องนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับครูหลายท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คง คลิปนี้ก็คงมีไว้แค่นี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ